สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของฌ็อง ฟิลิป มาเตต้า กองหน้าคริสตัลพาเลซคือฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ เลยนะสองซีซั่นก่อนก็ติดท็อป สิบ ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ล่าสุดนี่เพิ่งกดแฮตทริกใส่บอร์นมัธไป ตอนนี้ขึ้นท็อป สาม ไปแล้วครับ
โห ร้อนแรงมากค่ะ ผลงานแบบนี้เนี่ยปกติเออต้องเนื้อหอมมากๆในตลาดนักเตะเลยนะคะ
นั่นสิครับ หลายคนก็เลยแปลกใจเหมือนกัน เพราะตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ใครๆก็คิดว่า เอ๊ะน่าจะโดนทีมใหญ่ดึงตัวไปแล้วล่ะ แต่ปรากฏว่าเงียบสนิทเลย ไม่มีแม้แต่ข่าวลือแบบจริงจังออกมาเลย
ใช่ค่ะ เงียบจนน่าแปลกใจ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองคุยกัน หาคำตอบดูว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น โดยอ้างอิงจากการวิเคราะห์ในวิดีโอของช่องโก เก้าสิบ ที่เขาก็ตั้งคำถามนี้ไว้น่าสนใจเหมือนกันครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ทางโก เก้าสิบ เขาชี้ให้เห็นแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องอายุค่ะ
อ่า อายุ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มาเตต้าอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งถ้ามองในมุมของสโมสรระดับท็อปๆที่เขาเอ่อมองหาการสร้างทีมระยะยาวเนี่ย อาจจะมองว่าอายุอืมเยอะไปนิดนึง คือเขาอยากได้นักเตะที่อายุน้อยกว่านี้มาปั้นต่อมาใช้งานได้นานกว่า
เข้าใจได้เลยครับ คือ ยี่สิบแปด อาจจะฟังดูไม่เยอะนะ แต่พอไปเทียบกับเป้าหมายกองหน้าคนอื่นๆ ในตลาดช่วงนั้น โห มีตัวเลือกเด็กกว่าเพียบเลย
เยอะมากค่ะ
ใช่ไหมครับ ทั้งเลียมเดลับ เบนจามินเชสโกนี่ ยี่สิบสอง เอง หรืออูโก อิกิติเก้ นิก วอเทมาเดอร์ก็ ยี่สิบสาม
ค่ะ ชูอัลเปโดรก็ ยี่สิบสี่ โอซิมเฮน อิซักก็ ยี่สิบหก ยังเด็กกว่าหมดเลย
ใช่ มันเลยทำให้มาเตต้าอาจจะแบบไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆ ของทีมใหญ่ ๆ เหล่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ขนาดเคสของวิกเตอร์เกียวเกเรสที่อาร์เซนอลเซ็นมาตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนนั้นก็ยังถูกตั้งคำถามเรื่องอายุเลย ทั้งทั้งที่สถิติก่อนย้ายก็ดีมากๆ การจะลงทุนกับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ที่อาจจะใช้งานได้เต็มที่จริง ๆ อีกแค่ สองถึงสาม ปีเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มในสายตาของทีมที่เขาวางแผนแบบ ห้า ปี สิบ ปี
ครับผม อีกมุมหนึ่งที่ใน วี โอ เขาพูดถึงก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือแล้วตัวนักเตะเองล่ะ มาเตต้าเองเขาอยากย้ายจริงหรือเปล่า เพราะดูเหมือนช่วงนี้จะเป็นแบบขาขึ้นสุดๆ ของเขากับพาเลสเลยนะ
อืม อันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะถ้าดูเส้นทางค้าแข้งของเขากับพาเลสตอนนี้เนี่ยกำลังไปได้สวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมสโมสรปี สองพันยี่สิบสี่ ไปหมาด
ใช่ๆผมเห็นอยู่
ๆแล้วก็คว้าแชมป์ Community Shield ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นถ้วยแรกในอาชีพเขาเลย
โอ้โห ถ้วยแรกเลย
ค่ะ แล้วก็เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรกด้วย แถมยังได้เล่นฟุตบอลยุโรปกับสโมสรเป็นครั้งแรก แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะ
โห ครบเครื่องเลย
ใช่ค่ะ เรียกว่ากราฟกำลังพุ่งแบบสุดๆเลย
จริงด้วยครับ ถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ย เทียบกับสถานการณ์ของบางทีมใหญ่ ๆ นะตอนนั้นนะ การอยู่กับพาเลสที่กำลังมีโมเมนตัมดีๆ แบบนี้ อาจจะดูมีอนาคตกว่าด้วยซ้ำไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
มันต่างจากเคสของนักเตะคนอื่นๆ อย่างอิแซคหรือกีโอเกเรส ที่เราเห็นชัดๆเลยว่า เออ เขาต้องการย้ายต้องการความท้าทายใหม่ๆ แต่กับมาเตต้าเราไม่เห็นสัญญาณแบบนั้นเลยนะ
ไม่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่โกเก้าสิบเขาวิเคราะห์ไว้เหมือนกัน อันนี้อาจจะจับต้องยากหน่อย คือเรื่องของชื่อเสียงหรือออร่าความเป็นสตาร์ค่ะ
อ๋อ เรื่องภาพลักษณ์การตลาดอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือในโลกฟุตบอลปัจจุบันเนี่ย บางทีเรื่องการตลาดเรื่องภาพลักษณ์ มันก็มีผลต่อการตัดสินใจเหมือนกันนะ ไม่น้อยไปกว่าฝีเท้าในสนามเลย
พอจะนึกภาพออกครับ คือมาเตต้าอาจจะเก่งจริง พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่ภาพลักษณ์อาจจะยังไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเท่ากับกองหน้าคนอื่น ๆ ที่เป็นข่าว ลองนึกภาพแฟนบอลทีมใหญ่ ๆ ตอนต้นฤดูกาลอาจจะตื่นเต้นกับข่าวของเชชโกหรืออีแซคมากกว่าชื่อของมาเตต้า
ใช่เลยค่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นในเคสที่เอ่อลิเวอร์พูลยอมจ่ายหนักมาก ๆ เพื่อคว้าตัวอิซัก ทั้งๆที่ในทีมก็มีเอกิติเก้อยู่แล้วนะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะชื่อเสียงโปรไฟล์ของอิซักที่มันดูแบบน่าดึงดูดกว่าในแง่ของการเป็นสตาร์ดัง ซึ่งโกเก้าสิบเขาก็ชี้ว่าเรื่องนี้มีผลจริง ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องค่าตัวล่ะครับ มีผลด้วยไหมฮะ
อันนี้ก็มีส่วนแน่นอนค่ะ มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าช่วงต้นๆตลาด พอมีทีมลองไปสอบถามดูเนี่ย พาเลสก็ตั้งราคาไว้สูงเหมือนกันนะ ราวๆ หกสิบ ล้านยูโร
โหหกสิบล้าน
ค่ะ ซึ่งสำหรับนักเตะอายุ ยี่สิบแปด ที่อาจจะต้องย้ายมาเป็นแค่ตัวสำรองในทีมใหญ่เนี่ย การจ่ายระดับนี้มันก็ถือว่าเสี่ยงสูงเหมือนกันนะ สโมสรอาจจะคิดว่า เออ ไม่คุ้มเท่ากับการไปลงทุนกับดาวรุ่งที่มีแววจะพัฒนาต่อได้มากกว่า
ครับ แล้วก็อาจจะมีแบบความกังวลลึกๆ ด้วยหรือเปล่าว่าเอ๊ะ ฟอร์มที่ดีมากๆของเขาเนี่ย เป็นเพราะมันเข้ากับระบบของพาเลสหรือเปล่า ถ้าดึงตัวออกมาแล้วจะยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะ อาจจะมีคำถามตรงนี้
ซึ่งนักเตะในวัยประมาณนี้แล้ว พอซื้อมา ทีมก็มักจะคาดหวังว่าต้องปรับตัวได้เร็ว สร้าง Impact ได้ทันทีเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้ลองผิดลองถูกมากเท่าไหร่แล้ว
ถูกต้องค่ะ มันไม่มีเวลาให้ปรับตัวมากเหมือนดาวรุ่งแล้ว
สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลเรื่องอายุ หรือว่าความต้องการของตัวนักเตะเอง หรือเรื่องออร่า ความเป็นสตาร์ หรือแม้แต่ความเสี่ยงเรื่องค่าตัว ตามที่โกเก้าสูตรเขาวิเคราะห์ไว้นะครับ
ค่ะ หลายปัจจัยเลย
การที่ทีมใหญ่ไม่ได้คว้าตัวมาเตตาไปในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นผลดีกับทางคริสตัลพาเลสมากกว่านะ
แน่นอนค่ะ แฟนพาลัสแฮปปี้เลย
แต่ก็อาจจะเป็นความน่าเสียดายของทีมใหญ่ๆ เหล่านั้นเหมือนกัน เพราะดูเหมือนว่ามาเตตาจะเก่งขึ้นไปอีกในฤดูกาลนี้ ยิงประตูสำคัญให้ทีมตลอดเลย ทั้งในลีก ทั้งบอลยุโรป ยิงประตูแรกในยุโรปให้สโมสรได้ด้วย ยิงใส่ลิเวอร์พูลช่วยทีมคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีก
ค่ะ ฟอร์มยังร้อนแรงต่อเนื่องจริง
แฟนพาเลสคงมีความสุขสุดๆ ไปเลยครับ ที่เขายังอยู่ช่วยทีมต่อไป แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถึงแม้ปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะอธิบายสถานการณ์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้ แต่ด้วยฟอร์มระดับนี้ที่พิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ค่ะ ฟอร์มมันชัดเจนมาก
สโมสรชั้นนำจะมองข้ามเขาเพียงเพราะเหตุผลเรื่องอายุ หรือออร่า แบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดมีสถานการณ์ฉุกเฉินกองหน้าตัวหลักบาดเจ็บ หรือฟอร์มตกขึ้นมาในช่วงกลางฤดูกาลคำถามนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยครับว่า ตลาดหน้าหนาวหรือซัมเมอร์หน้า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับมาเตต้าอีกหรือเปล่า